สวัสดีครับทุกคนครับผม Min Sathaporn ครับ วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2567 นะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับของช่อง Min Sathaporn นะครับในปี 2567 นะครับก็ขอใช้โอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ คุณผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ครับและในขณะนี้ขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางปรับอากาศขบวนที่ 7 นะครับกำลังเข้าสู่ สถานีนครลำปางครับในเวลา 17:36 น.นะครับวันนี้ล่าช้าเล็กน้อยครับช้าไป 6 นาที นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถด่วนพิเศษ
ครับแล้วก็ตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 7 นะครับออกจากสถานีนครลำปางครับ
นครลำปางไปแล้ว
วันนี้ชักหวีด เบาๆนะครับเพราะว่าบริเวณ ริมชานชาลาด้านหน้าขบวนรถนะครับมี ผู้ปกครองนะครับพาน้องๆหนูๆมาดูรถไฟนะครับ ครับก็ตอนนี้ 17:39 น.นะครับ รถด่วนพิเศษขบวนที่ 7 นะครับออกจากสถานีนครลำปางนะครับ แล้วก็ จากนั้นก็จะไปจอดที่สถานีขุนตาลสถานี ลำพูนและสถานีเชียงใหม่เป็นสถานีปลายทาง ครับและสำหรับในส่วนของชานชาลาที่ 2 นะครับก็จะเป็นรถด่วนขบวนที่ 52 นะครับซึ่งวันนี้ทำขบวนด้วย QSY 5249 นะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถด่วนขบวนที่ 52 ออกจากสถานีนครลำปางขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครลำปางไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีแม่เมาะท่าซุงเด่นชัยเป็นสถานีต่อไป สถานีรถไฟนครลำปางในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสบริการรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
ครับทุกคนครับตอนนี้เวลา 18 นาฬิกา เวลา 18:04 น.นะครับตามกำหนดเวลา ก็ได้เวลาปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่ 52 ครับออกจากสถานีนครลำปาง วันนี้ทำขบวนมาด้วย QSI 5249 นะครับ ก็ กำลังออกจากสถานีนครลำปางในวันที่ 6 มกราคม 2567 นะครับ ก็ถ่ายรถไฟที่สถานีนครลำปางมาหลายคลิปนะครับ แต่ว่า มุมนี้ยังไม่เคยได้ถ่ายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มุมนี้ครับ ท้องฟ้าก็ส่องประกายเป็นสีเหลืองทองครับในยามที่ พระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ วันนี้ ออกจากชานชาลาที่ 2 สถานีนครลำปางนะครับ เพราะว่า เมื่อต้นคลิปนะครับ ก็หลีกกับขบวน ด่วนพิเศษขบวนที่ 7 นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ